นี่ ดูครับว่าน้องจะทำได้แผ่นใหญ่แค่ไหนนะครับ
ตัวร้อยเท่านั้นจ้ะแวะดูแวะซื้อก่อนได้เลยที่โกดังเคมีท้ายตลาดเดินมาเลยจ้า
ไฟแรงก็ใหญ่จริงเนาะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ไฟอ่อนนะครับอันนี้เรามาดูจังหวะน้องบอกความเพราะไฟแรงไฟแรงไปทำให้แผ่นเนี่ยใหญ่ขึ้นยืดได้เร็วขึ้นนะครับ ทีแรกน้องทำบอกว่าไฟอ่อนอ่ะมันจะแผ่นเล็กๆเนาะนี่อันนี้ใหญ่เลยนะครับ
ไก่3 ตัวร้อยแม่คุณผู้ชมแพ็คร้อยแพ็คละโลเลยสำหรับเงินเชิญด้านนี้ได้เลยจ้า
เชิญค่ะ
ก่อนเลยจ้า